ก็ได้ เวลา ของการ ฟังธรรมกัน เวลาช่วงที่เรา ปฏิบัติเนี่ย สติต้องตื่นนะไม่ใช่ เผลอเลอ หรือว่าหลับไหล คำว่าเคลิบเคลิ้มนี่มันก็เข้าไปสู่ ในนิวรณ์แล้ว เคลิบเคลิ้มนี่เข้า ก็เป็นหนึ่งในนิวรณ์ หรือว่าการสลึมสลือ บางคนหนักก็คือหลับเลย คือไม่ต้องไปรับรู้แล้ว ตื่นขึ้นมาแล้วค่อยมารู้กัน ถ้าอย่างนี้มันมัน มันไปไม่ได้ เขาเรียกว่าจะไม่ถึงตัวปัญญา ไม่ถึง เพราะว่าปัญญาจะเกิดได้ก็ มันต้องมีตัวรู้ด้วย รู้ ตัวรู้จะมีได้ก็ต้องมีตัวสติ สติและก็สัมปชัญญะ คือระลึกได้แล้วก็รู้ รู้ว่าสิ่งนั้นคืออะไร จึงใช้มารู้สึก รู้สึกตัวทั่วพร้อม ถ้ารู้สึกตัวทั่วพร้อมเราจะเคลิ้มไหม จะเคลิ้มนานไหม หรือ เราเข้าไปสู่ การปล่อยสติ ไหล ไป แล้วสรุปว่ามันตั้งอยู่ตรงไหน ที่เราฝึกกันมาเป็น วันเป็นอาทิตย์ เป็นเดือนเป็นปีหลายๆปี เราตั้งตรงไหนสติ และตัวตื่นตัวรู้มันมัน มันอยู่ไหน ก็สรุปว่าไม่ตื่นไม่รู้ แล้วก็ ไม่ก่อให้เกิด ปัญญา ถ้าเป็นแบบนี้ก็ เราไม่มีจุดเริ่มต้น ที่สุดมันก็ไม่รู้ นะไม่รู้ เจ้าตมาจึง บอกว่า ก็ในเมื่อเรามาถึง ในชาติเนี้ย เรากำหนดได้แล้ว แล้วก็มี ความเข้าใจใน ในธรรม ที่เรารู้ว่า เราจะรักษาจิตยังไง ฉะนั้นคนที่จะรักษาจิตได้มันต้องน้อมธรรมเข้ามา น้อมเข้ามาสู่ใจเรา มันเหมือน ถ้าเป็นสิ่งยก สมมุติให้เห็นว่า เหมือนใจเรามันเป็น เป็นเป็นเรือนขึ้นมา แล้วเราก็มา มาอาศัยอยู่ ไอ้ที่เราอาศัยอยู่นะวันวันหนึ่ง เราขนอะไรเข้ามา อยู่ในเรือนหลังเนี้ย ถ้าเรา ขนสิ่งที่มัน มันรก มันสกปรก หรือ หรือว่าไม่สะอาด โยมว่าเรือนนั้นเป็นไงน่าอยู่ไหม มีความสุขไหม บรรยากาศดีไหม ก็เปรียบเหมือนว่าใจเราเมื่อเรานำหรือปรุงสิ่ง ที่มันเป็นอกุศล ให้เกิดขึ้นในจิตเรา พอมากเข้ามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น เดี๋ยวว่าจิตนี่มันหนักไหม สังเกตได้เลยว่าคนปฏิบัติ ถ้าจิตมันยังหนักอยู่ บอกได้เลยว่ายังไม่ไปไหน หรือว่าชีวิตเรายังผูกมัดอยู่กับสิ่งไหน มากๆ มันจะหลุดพ้นยังไง หรือเราไปยึดอะไร ในชีวิตมากๆเนี่ย มันจะมีอิสระได้ยังไง มัน คำตอบมันชัดเจนอยู่ในตัวมันเองอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเราไม่ ไม่กำหนดจริง ที่บอกไม่กำหนดจริงคือเราไม่ได้เอาหัวใจ ไม่ได้เอาหัวใจเข้าไป หาธรรมะ มันก็เลย ปฏิบัติแล้ว ใจเราไม่ได้ธรรมะ หรือว่าใจเราไม่มีธรรม มันก็เลยเป็นเรื่องของผิว หรือ เปลือก หรือเป็นเพียง ความรู้ แต่ พอเจอความจริงเรา เรากลับไม่รู้ เราได้แค่ความรู้ธรรมะ แต่พอจริงแล้ว เราไม่รู้ เราไม่รู้ จิตตัวเอง นี่หนักนะ เราไม่รู้ ธรรมของพุทธะ ก็เลยเคลิบเคลิ้ม แม้นั่งก็เคลิ้ม ต่อให้นอนก็กระวนกระวาย พอตื่นขึ้นมาก็ยังกระสับกระส่าย พอใช้ชีวิตก็แบบคนทุรนทุราย จริงๆพวกเราต้องการ ความสุขนะ แล้วเราก็ปฏิเสธ ความทุกข์ด้วยซ้ำไป แต่พอถึงวันนี้ทำไมทุกข์มันไม่หมด มันเหลือเชื่อนะ ถ้าเรา ใช้หัวใจกันจริงๆนะ ปฏิบัติใช้ใจกันจริงๆนะ พระอาตมาว่าโสดาบันนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย ยังไงก็ได้ ไม่รอชาติหน้าเสียเวลา จะมาพูดจริงนะ โยมอย่าดูถูกตัวเองเลยให้คนอื่นก็ดูถูกเราก็ช้ำพอแล้ว แต่เรา เรากลับ ดูถูกตัวเอง บุญไม่มีวาสนาไม่พอ เรามันไม่ฉลาด มันฝึกได้ เอางี้กว่าระหว่างโยมกับลิงเนี่ยเทียบกันโยมว่า โยมสู้ลิงได้ไหม เอาปลาโลมาว่าสัตว์ที่ฉลาดแล้ว โยมว่าโยมสู้ ปลาโลมาได้ไหม หรือช้างก็ได้ โยมบอกว่าฉันสู้ ลิงไม่ได้ โยมกล้าพูดไหมล่ะโยมกล้าดูถูกตัวเองขนาดนั้นธรรมาก็บอกเออ งั้นก็ จงอยู่อย่างคนสิ้นหวังแล้วกัน ต่อมายังไงยังไงอาตมายืนยันว่าอาตมา ฉลาดกว่าลิง สู้ๆให้จอ มันตัดเสื้อเองได้ไหมล่ะแค่มันใส่เสื้อได้พวกเราก็ตบมือแล้วว่าโอ้วิเศษวิโสแล้ว นกพูดได้สองสามคำเนี่ย โอ้โหมันเก่งจังเลย ปาโลมาทำตามกิเลสคนได้โอ้โหดีจังเลย เหรอ ก็คนละไป ใส่ให้มันทั้งนั้น ใช่ไหม โอ้ลิงปอกกล้วยเป็นเก่งจังเลย <laughs> ใช่เหรอ หรือโยม อย่าว่าโยมจะปอกกล้วยเลยโยมยัง ทอดกล้วยยังได้เลย ยังบวชกล้วยยังได้เลย ใช่ไหม เอากล้วยมาบวชชีได้คิดดูฉลาดแค่ไหนกล้วยเนี่ยมาบวชชีได้ ไม่ต้องใช้คนแล้วเดี๋ยวนี้ เคยกินไหม กล้วยบวชชี ยังเอากล้วยมาทำชีได้เอากล้วยมาบวชได้ ไม่ธรรมดา อ่าใช่ไหม โยมอย่าไปดูถูกว่าเราสู้ลิงไม่ได้ จะมาไม่เชื่อ ไม่เชื่อ แมวก็สู้เราไม่ได้ เรา เราไม่กินก้างปลานะก้างปลา พอคลายออกมาแมวมันกินนะ ของที่เราไม่กินแมวมันกินนะ ใช่ไหม อุจจาระเราไม่กินแต่ว่าสุนัขกินนะหมูก็กิน ทีนี้รู้ยังว่าเรา เราอยู่ในภูมิที่สูง เราเป็นได้ทั้งเทพทั้งเซียน ทั้ง อรหันต์อริยะ แม้แต่ตั้งความหวังสูงสุด เพื่อเป็นพุทธเจ้าเรายังมีสิทธิ์เลย เป็นไม่เป็นไม่รู้แต่เรายังมีสิทธิ์เลยถ้าเราตั้งไว้ พอมาถึงตรงนี้ แค่โยมใช้ใจนั่นแหละ ใจโยม โยมมอบให้กับสิ่งไหนแล้วถามจริง ใจของพวกเรามอบให้กับสิ่งใด ดูว่ามันมีค่าพอไหมที่โยมมอบใจให้กับสิ่งนั้น ถ้ามาดูว่าในโลกใบนี้ มันมีอะไรคู่ควรกับสิ่งที่เราเรามอบใจมอบชีวิตให้กับสิ่งนั้น โยมหามาดิ เอาไหมแลกแลกกับรองเท้า แลกกับแหวนไหม แลกกับสร้อยไหม มันไม่มีค่าพอดอกสิ่งนั้น ใช่ไหม ฉะนั้นอาตมาจึง ไม่อยากจะแลกกับสิ่งใดแล้ว เพราะมันเป็นของที่มีค่าสูงสุด มันเหมือนพญานาคอะที่เขามีแก้ววิเศษดวงแก้วของเขา ที่เขาจะ มีอำนาจมีฤทธิ์ที่เขาบำเพ็ญอะไรมา นั่นถือว่าเป็นของวิเศษเขา เขาจะมอบสิ่งนี้ให้กับสิ่งใด นั่นหมายถึงว่า มันคือชีวิตของ ตัวเขาเอง และนั่นคือชีวิตของเราเองด้วย อาตมาถามโยม โยมมอบใจนี้ให้กับใคร แล้วมันคุ้มไหม แล้วมันใช่หรือยัง ทบทวนหลายๆรอบ ไม่ใช่เพราะความรู้สึกไม่ใช่เพราะความ ต้องการ หวังสิ่งนั้น บางคนมอบใจให้กับ วัตถุไปแล้ว แล้วเราก็ยอมเป็นทาสมันด้วย บางคนมอบใจให้กับชื่อเสียงเกียรติยศอำนาจไปแล้ว เป็นทาสของมันไปแล้ว ทำไมบอกเป็นทาสของมัน เพราะ บางครั้ง แม้แลกมาด้วยชีวิต แม้ผิดมโนธรรม แม้ผิดศีลธรรม แม้ผิดด้วยกฎหมาย เพื่อ รวบรัด รวบรัด เรา บอกว่าจำเป็นต้องทำ มันคุ้มไหม และมันเป็นประโยชน์สูงสุดหรือยังฉะนั้นสิ่งใดที่เราจะมอบใจ ให้กับสิ่งนั้น อาตมาจะมีข้อแม้ก่อน ข้อแม้ไม่ใช่เรียกร้อง แต่ข้อแม้ก็คือว่าสิ่งนั้น มันต้องมีค่าไม่น้อยกว่าชีวิตของเราด้วย โยมว่าคืออะไร แล้วก็วงเล็บว่าสิ่งนั้นต้องไม่มีโทษ ต้องไม่มีภัย และต้องไม่มีทุกข์ตามมา มันอยู่ในข่ายสามข้อนี้ไหม ไม่มีโทษ ไม่มีภัย และสิ่งนั้นจะไม่เป็นทุกข์ สามข้อนี้ต้องการันตีก่อนว่าถ้าใจเราให้กับสิ่งนั้นแล้ว ทุกข์โทษ เวรภัย จะต้องไม่เกิดกับเรา เราจะไม่เจ็บปวดกับสิ่งนี้ แล้วสิ่งนี้ยังมีค่า อยู่เสมอไม่มีคำว่าลดคุณค่า ถ้าสิ่งใดถ้ามันลดคุณค่าได้ทำมาว่ามันเสี่ยง โยมเคยเสี่ยงแล้วใช่ไหม อาตมาจึงไม่กล้ามอบใจให้กับคนมีกิเลส นี่พูดจริงนะ นี่เหตุที่บวชก็นี่คือ โจทย์ใหญ่เลย อาตมาไม่กล้าที่จะมอบ เมื่อก่อนอาตมากล้าเป็นกล้าตายนะ จริงๆมอบใจให้ง่ายหรอกถ้าบอกว่าเรายินดีพอใจเราก็ยอมตายได้เลย ถ้าใครเราคิด กับเพื่อนก็ตายแทนเพื่อนได้ กับครูบาอาจารย์ก็ยอมตายแทนได้ แต่มันใช่ไหมหรือกับคนที่เรารัก มันอาจจะใช่ในเวลานั้นชั่วโมงนั้น ใช่ไหมเวลาเพื่อนกินเหล้าโยมเขาตายแทนกันได้นะ แต่มันในเวลานั้นนะ พอส่างเมาแล้วก็ พอได้สติกลับมาก็คุยกันอีกภาษาหนึ่ง แต่อาตมาวงเล็บว่าสิ่งนั้น ต้องไม่มีทุกข์โทษเวรภัย อันตรายทั้งปวงจะไม่เกิดกับสิ่งนั้น ถ้าเรามอบ สิ่งที่สูงสุดของเราคือดวงจิต โยมเคยมอบดวงจิตหรือยัง มันเจ็บปวดนะถ้ามันผิดพลาดขึ้นมา โยมถึงกับอยากตายเลยนะ มันสูญเสีย ที่มันมากกว่าสิ่งใดทั้งหมดที่โยมมีมาในโลกใบนี้เพราะนั่นคือชีวิตจิตของเรา มันคนเป็นบ้า ถึงโยมจะมีอะไรในโลกใบนี้มันไม่มีค่าอีกแล้วจะแต่งตัวให้สวยแค่ไหนคุณเป็นบ้า จบแล้ว จบแล้ว คุณไม่มีสติสัมปชัญญะคุณไม่ได้ใช้ปัญญาคุณไม่ได้ใช้เหตุผล คุณมีแต่อารมณ์คุณมีแต่ความรู้สึกคุณไม่มีจุดหมายคุณไม่มีปลายทาง คุณเสียสติไปแล้ว คุณบ้าไปแล้ว คุณไม่มีค่าอะไรอีกเลยชีวิตนี้ ถ้าใช้ภาษาพระบอกเป็นโมฆะชน โมฆะบุรุษ เป็นโมฆะนับไม่ได้แล้วไม่ว่าหญิงหรือชายก็ตาม ของพวกเราที่ยังนับได้เนี่ย เพราะเรายังมี สิ่งที่มีค่า ที่เรากำลังรักษาอยู่ ยิ่งรักษาเท่าไหร่มันยิ่งมีค่าเท่านั้นโยมรู้หรือเปล่า ขนาดเพชร เครื่องประดับ ที่เป็นแร่ธาตุชนิดหนึ่ง ที่เขาเอามาเจียระไนจนเงาวาว แล้วก็ตีราคา เราซื้อมาเรายัง รักษาอย่างดี มีตู้เซฟใส่อย่างดีปิดมีรหัส เรายังปกป้องมันขนาดนี้ ถ้าเจอผู้ร้ายมาเราก็ยังต่อสู้ปกป้อง เพราะเราว่ามันมีค่า แต่ถ้าเทียบกับ ดวงจิตแล้ว มันเทียบไม่ได้เลย เอามาเปรียบไม่ได้เลย ไม่ได้เลย